เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไร เบิ่งคลิปกันแล้วนะครับ ก็มื้อนี้เขาเรียกว่า ปั่นออกทริปนะ ปั่นออกทริป เอ่อ หกสิบโลนะครับ หกสิบโลขาบ่แตะพื้นครับ สนุกสุขสันต์นะครับ นานๆทีกลับมาซ้อมเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ หกสิบโลขาบ่แตะพื้น สนุกสนานปั่นผู้เดียวนะครับ ปั่นไปกินกล้วยไปครับ บ่รู้เบิดจักไปจักลูกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใน ต้นคลิปแล้วกัน อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สิ ชั่วโมงหนึ่งมันสามสิบโล ก็สองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมง สองชั่วโมงพอดี อันนี้ยังเหลือแบตอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าพอถึงสองชั่วโมง อู้ เป็นไปได้จังไดเนี่ย เป็นจังไดจังได เป็นไปแล้วนะครับผม เป็นไปแล้ว มวลๆสุขสันต์ กลับไปซ้อมเพื่อที่จะ ไปปั่นกับ แก๊งครับ เด็กแก๊ง เด็กแก๊ง ไปกันครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ